อ่า
หนักโอ้ไม่ไหว
ยิ้มยิ้มยิ้ม
โอ้ไอตัวเล็กๆนี่เนี่ย อืม เนี่ย โอ้โห โอ้ โอ้ยโอ
อื้
ย
มโอ้ยยายาทวดอุ้มไม่ไหวยายทวดอุ้มไม่ไหวแล
เออ เออเออ้เออเออ
ว
เออ
ถ่ายเป็นรูป
มา อืมอืม อืม อ่าอ่า อ่า ทวดไม่มีปัญญาซื้อกำไรจริงๆนะ เนี่ย นะ
อ่า
นะ
อ่า
หน้าเป็นแม่เลยผู้ชายเป็นแม่ดี นะ ไป ไป
คุยกับทวดลูกคุยกับทวด
ไป ฮะ ไป ยายพูดอะมันปากเดี๋ยว
<laughs> มันจะพูดพูดกัน
ปากมันร้อนนะเสื้อแสงมันใส่อยู่นี่ นะ
อืม
มันร้อน เกงเกงนู่นถอดออกก็ได้
พอหรอ
นะถอดออกแล้วมันร้อน มันร้อนนะ มันร้อนนะ มันร้อน นะ มันร้อน
อืม
ร้อน นะชวนอ่า
อืม
อ่า
อืม
อ่า
หาวหาว
นะ นะ
อ้าวคุยกันได้แป๊บเดียว
อย่างงี้นะ มา มันร้อนมันนะ
อ่ะรอรอรอ
มันร้อนมัน
เอึบชาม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 าอึบชามามา
งแกงงแกงมันต้องมาถอดออกเขาบ้างเลย
เออเออเออ
นะ มันร้อนมันเข้าห้องแอร์ไปเข้าห้องแอร์ นะ
ระวังหัวไอ
หนักโอ้ไม่ไหว
ยิ้มยิ้มยิ้ม
โอ้ไอตัวเล็กๆนี่เนี่ย โอ้โห โอ้ โอ้ยโอ้
โอ้ยยายาทวดอุ้มไม่ไหวยายทวดอุ้มไม่ไหวแล
เออ เออเออ้เออเออเออ
ว ถ่ายเป็นรูป
นะ อืมอืม อืม